สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlackChainYeon นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุย reaction หลังดูเรื่อง The First Slam Dunk นะครับ ก็เนื่องในโอกาสที่ The First Slam Dunk เนี่ยเข้าฉายใน Disney เนาะแล้วก็เข้าฉายมาประมาณ 1 อาทิตย์ละ ผมเนี่ยได้ดูไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราอยากพูดคุยมานานละ ช่วงปีก่อนเนี่ยที่ The First Slam Dunk เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ย ผมไม่ได้มีโอกาสไปดู เพราะว่าติดทำงานนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โหมงานหนักทำงานทุกวันเลย ก็เลยไม่ได้ไปดูในโรง ยังมีคุยกับเด็กๆที่สอนอยู่เลยครับว่าถ้ามีเวลาไปดูอ่ะก็ไปดูแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังได้นะ พอดีโชคดีนะครับ มีน้องท่านหนึ่งที่เรียนกับผม น้องเขาเป็นนักกีฬาปัจจุบันเป็นนักกอล์ฟตัวยงเลย แล้วก็เป็นนักบาสเกตบอลด้วยนะครับ เขาชอบ slam dunk มาก ก็จริงๆ เพราะว่าเขาชอบเล่นบาส ก็เลยชอบดู slam dunk ด้วยนะครับ หรือจริงๆ แล้วชอบ slam dunk เพราะชอบเล่นบาส หรือว่าชอบบาสเพราะชอบ slam dunk อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยเขาเข้าไปดูแล้วเขาก็มาเล่าโอ้ teacher เรื่องนี้สนุกมากนะฮะ อยากให้ไปดูในโรงจริง ก็สัญญาไว้ แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตามได้ เพราะว่าติดสอนเยอะมากช่วงนั้นนะครับ สอนแบบวันละเกิน 10 ชั่วโมง เราก็ดีใจนะครับที่ดิสนีย์เนี่ยเอา Slam Dunk เข้ามาฉาย ก็ได้ดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอามาทำคลิปเป็นแนว reaction แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาปีกว่าแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็คงได้ดูเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครบางคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในสตรีมมิ่งได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเข้าสตรีมมิ่งไหนบ้าง แต่ว่าอย่างผมดูในดิสนีย์นะครับ แต่ว่าแอบติไว้ก่อนว่าในดิสนีย์อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ซับไตเติลเหมือนกับในโรงหรือเปล่านะ แต่ว่าซับโคตรเหี้ยเลย <laughs> คือดูแล้วขัดใจอ่ะทุกคนคือขอหยาบนิดนึง แต่ว่าแบบคือดูแล้วไม่โอเคมากๆเลยอ่ะ ก็อาจจะต้องดูเป็นซับภาษาอังกฤษนะครับ คือจริงๆตอนแรกดูเป็นซับไทยแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น แต่ว่าดูซับไทยแล้วโมโห ดูแล้วหัวร้อน ก็เลยเปลี่ยนเป็นซับภาษาอังกฤษแทน และอีกอย่างคือผมก็อ่านมังงะเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันเป็นไงเนาะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องซับไตเติลขนาดนั้น แต่ยอมรับว่าซับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คนแปลอย่าเพิ่งโกรธผมแล้วกัน คือคนแปล <laughs> ผมไม่รู้ไงว่าเขาใช้คนแปลหรือว่าเขาใช้ AI แปลหรืออะไร แต่ว่ามันแปลออกมาไม่ดีอะครับ ในส่วนของ Disney นะ แต่ว่าถ้าเป็นแอปอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนละกันนะครับว่าจริงๆคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้เยอะมาก เพราะว่าในส่วนของ The First Slam Dunk เนี่ยเราเห็นข่าวมาตลอดเนาะว่ามันน่าจะเป็น Slam Dunk ภาคที่เป็นการแข่งกับเทคนิคซังโน ซึ่งช่วงที่แข่งกับเทคนิคซังโนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นศึกสุดท้ายแล้วกันนะครับของทีมโชโฮคุ ซึ่งเป็นศึกที่มันที่สุดโหตอนอ่านมังงะนี่แบบ สุดยอดคือลุ้นตามเลยว่าแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละแต้มที่ได้มานี่มันสุดโหดจริงๆ มันกดดันมันอึดอัดแล้วก็มันไปในตัวนะครับ ซึ่งในตอนนั้นน่ะผมอ่านช่วงประมาณผมอยู่ม.ต้น แต่ว่า <laughs> ต้องบอกก่อนทุกคนคือ Slam Dunk เนี่ยมันจบก่อนที่ผมจะเกิดอีกนะ คือนานมากนะครับ ซึ่ง ผมมาอ่านตอนม.ต้น ก็ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เรียนบาสเกตบอลในโรงเรียนก็ชอบเล่นบาสนะครับ จริงๆไม่ได้เล่นบาสเก่งเท่าไหร่แต่ว่าชอบในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปหาการ์ตูนเรื่อง Slam Dunk อ่าน แล้วก็ ไปหาการ์ตูนมาดูนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีโอกาสได้ดูตั้งแต่ช่วงประมาณป.6 แล้วล่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะดูแล้วก็ยังไม่ได้อินเท่าที่ควร ก็ชอบระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้อินมากขนาดนั้น จนกระทั่งม.3 ได้เรียนบาสเกตบอลเนี่ยถึงกับอินมากโหช่วงนั้นคือ อินขนาดที่ว่าตั้งชื่อใน Facebook อะครับว่ามิซึอิสิทธิ์เดอะเบนโอ้โหคือโคตรเบียวเลยแต่ว่าคิดถึงเหมือนกันนะครับช่วงนั้นมิซึอิก็เป็นชื่อของมิจจี้ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็คือ character ตรงกลางนี้ ส่วนช่วงนั้นพอดีผมเรียนพิเศษนะครับเรียนกับ V by the Bane แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยเขายังชื่อ The Bane อยู่นะครับก็ตั้งชื่อไว้ก็ขำๆนึกถึงก็ตลกดีนะครับทีเนี้ย คาดหวังไว้เยอะมากว่า Slam Dunk ที่แข่งกับเทคนิคซังโนเนี่ยจะต้องมันมากๆก็ดูเรื่องนี้ไปนะครับต้องบอกก่อนว่าการรีวิวหรือว่าการพูดถึง reaction ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าเขาทำออกมาดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าจะพูดถึง point ที่ชอบหรือไม่ชอบซะมากกว่านะครับเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าต้นฉบับหรือมังงะของอาจารย์อิโนอุเอะมันขึ้นหิ้งมากๆคือลายเส้นหรือว่าการวางไทม์ไลน์ในแต่ละช็อตเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบโหอ่านแล้ว ไม่รู้จะชมเรื่องไหนได้มากกว่าเรื่องนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องแยกก่อนว่าถ้าเป็นตัวมังงะของ Slam Dunk เองอ่ะผมให้เป็นการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุด ในชีวิตเลยตั้งแต่อ่านมานะครับอย่างที่บอกนะอันนี้คือเราพูดถึงมังงะต้นฉบับผมให้เป็นการ์ตูนกีฬาที่ดีที่สุดในชีวิตผมแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวอนิเมะอ่ะเราก็ต้องมาคุยกันเป็นจุดๆว่าแล้วมันต่างยังไงกันบ้างนะครับก็ก่อนจะไปพูดถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ข้อที่1คลิปนี้เป็นการพูดคุยนะไม่ใช่คลิป spoil แบบเล่าเรื่องแต่ว่ามันก็จะมีการพูดถึงในเรื่องแหละแล้วจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราไม่สนับสนุนการดูหนังเถื่อนนะครับถ้าใครอยากดูก็อย่างที่ผมบอกนะสามารถเข้าไปดูที่ Disney Hotstar ได้นะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวเนื้อเรื่องอ่ะผมขอพูดถึงตรงนี้นิดนึงคือในทีมของเทคนิคซังโนอ่ะเรารู้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศของญี่ปุ่นใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าเป็นในมังงะอ่ะเราเห็นชัดมากเลยว่า character แต่ละคนคือแบบโคตรโหดแต่ว่าในตัวอนิเมะที่ดูเนี่ยในตัว The Movie อ่ะผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของลายเส้นด้วยตัวงานภาพซึ่งเราไม่ได้สัมผัสได้ถึงความเก่งของตัวละครแต่ละคนเลยครับคือเรารู้ว่าไอ้ทีมเนี้ยมันคือทีมที่เก่งมากนะแล้วเราก็รู้ว่าไอ้ character แต่ละ character ที่มันโผล่มาเนี่ยเก่ง แต่มันไม่ได้แสดงถึง character ตัวนั้นซะทีเดียวครับ คือเราไม่สามารถบอกได้ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยฟูคาสึเนี่ยคือ point guard ที่เก่งขนาดนั้น ทั้งที่ในเรื่องมันก็มีพูดถึงอยู่ว่าเนี่ยคือ point guard อันดับหนึ่งของประเทศนะ หรือแม้กระทั่งมาซาชิคาวาตะที่เป็นเซนเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วเก่งยังไงบ้าง อันนี้คือความรู้สึกที่ผมได้ดูจากในตัว The Movie นะครับ แต่ว่าถ้าตอนอ่านมังงะคือมันอ่านแล้วมันชัดมากว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยมันเก่งขนาดไหน ถ้าถามว่าในอนิเมะเนี่ยมีใครที่สัมผัสได้ว่าเก่งบ้าง ก็น่าจะเห็นแค่คนเดียวก็คือซาวาคิตะ ซึ่งเป็นตัวเอกของทางซังโนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังไม่ได้อินขนาดนั้นอยู่ดีนะว่าซาวาคิตะเก่งขนาดนั้นอ่ะ คือเห็นว่าเก่ง แต่ไม่เท่ากับในมังงะ ในมังงะคือปูมาแบบละเอียดมากว่าซาวาคิตะเก่งยังไงนะ ทั้งเป็นมาจากคำบอกเล่ามาจากคำล่ำลือ แล้วก็มาจากตัว character ซาวาคิตะเองที่โชว์ท่าแต่ละอย่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมติแล้วกัน แต่อย่างที่บอกนะ คือไม่ได้บอกว่า ตัว The Movie มันไม่ดี แต่เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบเท่าที่ควร เพราะว่าความคาดหวังก่อนที่จะดูมันสูงมากนะครับ มังงะเขาทำไว้ดีมาก แล้วก็จริงๆแล้ว character ที่เด่นมากๆเนี่ยก็จะเป็นคาวาตะที่เป็นเซนเตอร์อันดับหนึ่งเนาะ มีฟุคาสึที่เป็น point guard อันดับหนึ่งแล้วก็มีซาวาคิตะเองใช่ไหมครับ แต่จริงๆ ถ้าเราอ่านมังงะเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวซาโตชิเนี่ยที่เป็น shooting guard ที่คอยประกบมิซึอิมาตลอดครึ่งแรกเนี่ยคือเขาโหดมาก เพราะว่ามิซึอิเนี่ยเขามีจุดด้อยหรือว่าจุดอ่อนในเรื่องของพละกำลังใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาไปเป็นนักเลงมาช่วงนึงแล้วก็สูบบุหรี่เขาก็เลยไม่ได้แบบ full เท่าที่ควร แต่ว่าซาโตชิเนี่ยก็เป็น shooting guard คนที่ประกบตัวมิซึอิอ่ะโหดมากขนาดที่ว่าแข่งไปแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวอ่ะมิซึอิก็หมดแรงเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมิซึอิอาจจะมีหมดแรงไปบ้างในช่วงที่แข่งกับพวกโชโยใช่ไหมเราจะเห็นว่าโชโยอ่ะมิซึอิเขาหมดก๊อก แต่ว่ากว่าจะหมดก๊อกก็เกือบจะท้ายๆเกมละแต่ซาโตชิอ่ะทำให้มิซึอิหมดก๊อกตั้งแต่ครึ่งแรกได้ ก็เรียกว่าหินมากหนึ่งคนเลย แต่ว่าในอนิเมะเนี่ย <laughs> ผมว่าถ้าคนไม่ได้สังเกตเนี่ยน่าจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอซาโตชิเนี่ยมันเป็นใครนะครับ เพราะว่าโผล่น้อยมากจริง ส่วนโนเบะเนี่ยจริงๆก็ strong มาก แต่ว่าในตัว movie เนี่ยแทบไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับโนเบะเลย ถ้าจะเห็นก็มีแค่ไอฉากที่ซากุระงิไปเช็ดเสื้อแล้วก็หันมาตกใจแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวมิโนรุเนี่ยก็จริงๆก็เป็น shooting guard ตัวจริงใช่ไหม แต่ว่าเราก็แทบไม่เห็นอะไรเลยเกี่ยวกับเขา ถ้าจะเห็นน่ะผมจำได้ช็อตเดียวเลยก็คือช็อตที่มิซึอิ fake ตอนที่จะจบเกมครับ แล้วมิโนรุเนี่ยเขามา defend ไม่ทัน เขาก็เลยทำฟาวล์มิซึอิ คือผมเห็นอยู่ฉากนั้นฉากเดียวเลยนะ คือฉากอื่นน่ะ ผมก็เห็นว่ามันมีคนที่ใส่เสื้อเบอร์6แต่เขาไม่เด่นอะไรเลยในเรื่องนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเป็นจุดหลักๆ แล้วกันที่ผมไม่ชอบนะครับ เพราะผมว่าซังโนเนี่ยเขาไม่มี character ที่โดดเด่นกันมากๆ แต่ว่าผมแทบไม่เห็นใครเลยในเรื่องเนาะ อันนี้เป็นจุดแรก เอาจริงๆอ่ะเด่นสุดในเนี้ยโค้ชแม่งโคตรเด่นเลย <laughs> เด่นกว่าซาวากิตะอีกนะครับ ไปต่อ ทีเนี้ยฉากเนี้ยจริงๆเป็นฉากที่ผมอยากให้เขาทำมาเด่นมากนะ แต่ว่า มันก็เป็นฉากหนึ่งที่เห็นว่าซาวากิตะเนี่ยคือของจริง เนาะแต่ว่าดูลายเส้นสิครับ เนี่ยคือลายเส้นของอาจารย์อิโนเอะซึ่งใน The Movie อ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันขลังเท่าที่ควรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็หลายๆฉากอ่ะผมรู้สึกว่ามันอ่านแล้วมันขนลุกมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่คาวาตะปะทะกับอาคางิหรือฉากที่ซากุระงิกลับไปเอาลูกบาสมาจากมือของซาวาฮิตะที่กำลังชูตลงห่วงแล้วกำลังจะ dunk ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือรูปตรงกลางรูปนี้ แล้วก็ฉากที่มิซึอิทำแต้มรัวๆโดยที่บอกว่าเนี่ยแหละ ฉันคือมิซึอิฉากพวกนี้ผมรู้สึกว่าใน The Movie มันยังทำได้ไม่เท่ากับในมังงะนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของฉากต่างๆ ซีนต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผมสงสัยอ่ะคือผมไม่รู้ว่าดิสนีย์มันตัดฉากทิ้งหรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันไม่มีอยู่แล้ว อาจจะต้องถามเพื่อนๆที่ไปดูในโรงมานะครับว่าจำกันได้หรือเปล่าว่าฉากเหล่านี้มันมีหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมดูอ่ะมันไม่มีใช่ปะอย่างฉากที่ซากุระงิมาคุยกับนางเอกก็ไม่เจอ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆอันนี้มันเป็นฉากที่แบบมันเป็นฉากคลาสสิกมากๆเลยนะ ฉากที่เขาบอกอีกครั้งว่าเขารักบาสเกตบอลมากๆ เพราะว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยเขาพูดว่าเขารักบาสเกตบอลแต่ว่าเขาโกหกเพื่อที่จะจีบใช่ไหมครับจะจีบนางเอก แต่ว่าฉากเนี้ยเขาพูดจากใจจริงว่าเขาชอบบาสเกตบอล ซึ่งผมก็ไม่เห็นนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม มันถึงไม่มีเนาะ ฉากนี้เป็นฉากที่คลาสสิกแล้วก็เป็น legendary scene เลยนะสำหรับผมอ่ะคือฉากที่ซากุระงิทำแต้มตอนสุดท้ายแล้วก็ชนะเทคนิคซังโนแล้วก็แปะมือกับตัว คู่หูคู่กัดของเขานะครับก็คือรู้เขาว่าแต่ว่า ใน The Movie อ่ะผมคิดว่าเขาทำออกมาโอเคนะอันนี้คือไม่แย่เกินไปแต่ว่าด้วยความที่ว่าลายเส้นฉากเนี้ยมันขลังมากอ่ะเชื่อว่าหลายคนที่ชอบ Slam Dunk มากๆอาจจะมีรูปเนี้ยเป็นโปสเตอร์แล้วก็แปะไว้ที่ฝาบ้านก็ได้นะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็มี photobook เล่มนี้เหมือนกันถึงมันจะเก่ามากแล้วก็ตามนะครับก็เรียกว่าทำออกมาโอเคนะทำออกมาโอเคในส่วนของฉากนี้แต่มันก็จะเห็นอีกว่าฉากที่ตามมาเนี่ยใน The Movie มันไม่ได้ใส่เข้าไปหรือว่ามันทำออกมาได้ไม่เท่าที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับเรียกว่าถ้าถามความประทับใจของ Slam Dunk ที่เป็น The First Slam Dunk อ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่เท่ากับที่คาดหวังไว้มากๆเลยมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ผมคาดหวังอ่ะถ้าผมได้ดูอ่ะผมจะให้คะแนนแบบมันอาจจะเวอร์หน่อยก็แบบอารมณ์ประมาณว่า100 เต็ม 10อะไรเงี้ยคุณนึกออกปะแต่ว่าพอมาดูอ่ะผมรู้สึกว่าโหอย่าว่าแต่100 เต็ม 10เลยอ่ะผมให้แค่8ถึง 8.5 แล้วกันก็คือมันไม่ใช่การ์ตูนที่แย่มันไม่ใช่การ์ตูนที่ไม่ดีแต่การที่ผมชอบเรื่องนี้มากๆเนี่ยเราเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้เท่าที่คาดหวังอ่ะมันก็ มันก็ให้คะแนนได้เท่านี้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าสิ่งที่ไม่ชอบหรือว่าสิ่งที่คาดหวังสูงเอาไว้อะก็คือเป็นเรื่องของลายเส้นแล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะครับ หลายๆอย่างก็ต้องยอมรับว่าเขาทำออกมาดีนะ ยกตัวอย่างเช่นซีนต่างๆที่ใส่เพลงลงไปแล้วเพลงที่ใส่ลงไปในซีนที่ทำสกอร์ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมันมาก ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าซีนที่มิซึอิเขา fake แล้วเขาสามารถทำได้4แต้มเนี่ยก็ใส่เพลงเข้าไปใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งช็อตสุดท้ายอ่ะที่สุดท้ายส่งลูกไปให้กับซากุระงิแล้วซากุระงิชูตลงเนี่ยเขาก็ตัดเสียงออกเกือบหมดทั้งเรื่องเลยใช่ปะก็คือแบบทำให้มันรู้สึกกดดันมากๆจริงเพราะว่าช่วงเวลานั้นมันเหลือเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ตรงนี้ผมก็ชื่นชมนะ ถือว่าทำออกมาดีมากๆ ส่วนอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลก็คือการที่ใส่ side story ลงไปเนาะ ส่วนตัวผมต้องบอกงี้ก่อนว่าไอ้ช่วงแรกๆที่ใส่ side story ของตัวมิยางิลงไปอ่ะไม่ชอบ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้อินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่ชายมิยางิเอง หรือว่าเรื่องของตัวมิยางิเองเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่ชอบอ่ะคือการที่ใส่ side story ไปแล้วก็เพิ่มเนื้อเรื่องของ character บางคนเข้าไปที่มันไม่มีในมังงะ ยกตัวอย่างเช่น จริงๆแล้วมิยางิเขาเคยเจอกับมิซึอิมาก่อนตอนที่เขายังเป็นเด็ก อันเนี้ยก็ไม่ใช่ฉากที่อาจารย์อิโนอุเอะเขาเขียนขึ้นมาใช่ปะแต่ผมรู้สึกว่าใส่ลงไปแล้วมัน deep ดีนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว character อ่ะเขาก็มีวาสนาต่อกันเขาก็มีความผูกพันกันมาระดับหนึ่งอ่ะเพียงแต่ว่าเมื่อย้อนกลับไปดูแล้วอ่ะ มันจะเห็นเองว่าเนี่ยแหละคือโชคชะตา เนี่ยแหละคือทำให้เกิดเป็นทีมโชคุในปัจจุบันที่ perfect ที่สุดตั้งแต่มีมา ทุกคนนะมันมีเรื่องราวร้อยเรียงกันอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะเฮ้ยคนที่เราเจออ่ะคือคนนี้นะ คือคนที่จะมามีเรื่องราวกัน คนที่จะทะเลาะกัน คนที่จะเป็นเพื่อนรักกัน คนที่จะเป็นทีมกัน เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ในโลกจริงผมว่าทุกคนมันมีอะไรแบบนี้นะ เหมือนกับผมย้อนกลับไปในอดีตเนี้ย บางทีเราเคยเจอคนนี้นะ แต่เราไม่รู้อะว่าเขาเป็นใครใช่ไหมครับ มันมีอะไรแบบนี้อยู่ในชีวิตของทุกคนอยู่แล้ว ผมเลยค่อนข้างที่จะชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่มิยางิเคยเจอกับมิซึอิตอนเด็ก หรือแม้กระทั่งฉากที่เขาไปตบตีกันไปต่อยกันไปทะเลาะกัน มันก็เป็นหลายฉากที่ไม่ได้มีอยู่ในเรื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วฉากที่ผมชอบที่สุดอะก็คือฉากที่ซาวาคิตะเขาแพ้แล้วเขาก็ไป จะเรียกว่าร้องไห้ก็ไม่ได้มันไม่มีเสียงเนาะแต่ว่าเป็นฉากที่แบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ก็โหผมชอบซีนนี้มากๆเลยนะ มันเป็นฉากที่ซาวากิตะเขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แล้วก็เขานึกถึงตอนที่เขาไปขอพรใช่ปะขอให้เจอประสบการณ์ที่ตัวเองควรจะได้รับอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง <laughs> เนี่ยน่ะเหรอประสบการณ์ที่ตัวเองควรจะได้รับ คนที่ฝึกฝนจนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ กลับต้องมาพ่ายแพ้ในศึกที่ควรจะชนะในศึกที่ไม่ควรแพ้ ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอินมากๆนะครับ เพราะส่วนตัวเองผมก็เป็นอดีตนักกีฬานะครับ ที่เคยเป็นแชมป์ระดับประเทศเหมือนกันในกีฬาหมากรุก ก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจเขา นะครับ ก็ภาพรวมอ่ะผมค่อนข้างชอบมากๆแล้วเมื่อกี้ก็ให้คะแนนไปแล้วเนาะก็อยู่ที่8ถึง8.5 คะแนนนะครับ สุดท้ายแล้วใครคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากเข้ามาเมาส์อะไรเข้ามาพูดคุยอะไร หรืออยากให้ทำคลิปต่อไปเป็นคลิปไหนก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น reaction หลังดูแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเอามันเหมือนกับมาพูดคุยกัน ก็ใจจริงอ่ะก็คือทำคลิปนี้เพื่อที่จะได้คุยกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็รวมถึงน้องโมจิด้วยที่ในอดีตเคยสัญญาไว้ว่าจะไปดูแต่ก็เพิ่งจะได้มาดูในวันนี้นะครับ ก็ทุกคนใครชอบอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ